สวัสดีค่ะ วิวเช้าๆนะคะ ขออนุญาตทำความสะอาดนะคะ ชวนเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาเที่ยวนะคะ มาช็อปที่ห้างร้าน Diamond Money สุวรรณภูมิ101นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเป็นช่วงพนักงานขายนะคะ พนักงานขายเราก็ต้องมีการดูแลร้านค้านะคะ ร้านค้า Diamond Money นะคะ ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนมีเสื้อสูทชุดเดรสนะคะ แล้วก็มีหมวก เท่ๆ แล้วก็มีกระเป๋ากิ๊บเก๋แบบ ตามสไตล์วัยรุ่นรุ่นใหม่เทรนใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มีชุดใหม่ มีชุดสวยๆงามๆนะคะ มีดีมสไตล์ไหนแบบไหนก็ยินดีต้อนรับนะคะ ที่ห้างร้าน Diamond Money สุวรรณภูมิ101เลยนะคะ มาจากช่วงเช้าๆก็จะเป็นภารกิจของพนักงานขายด้วยค่ะ มาจ้ะมาช่วยในการทำความสะอาดนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูทำไมเวลาก็เพื่อความสะอาดเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ แล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีของลูกค้านะคะ แล้วก็พื้นที่ ในการให้ลูกค้ามาเดินมาหยิบมาจับ มาช็อปนะคะ สวยงามด้วยแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นพื้นที่ที่สวยแล้วก็ไม่สวยมากไม่เลิศหรูมาก แต่ว่าดูดีสะอาดก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาเอาสูทนะคะ สูทที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการแล้วเขาก็มีเสื้อนะคะ มีเสื้อผ้าหลายหลายชนิดนะคะ มีเสื้อชุดเดรสเสื้อชีฟอง ผ้าชีฟองนะคะ เป็นผ้าลูกไม้สวยๆนะคะ สีสัน เยอะแยะมากมายค่ะ มาเลือกนะคะ มาช็อปด้วยกันค่ะ มาจ้ะ มาดูเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แล้วช่วงนี้ก็จะพา พี่น้องทำความสะอาดไปด้วยนะคะ แล้วก็ชมร้านค้าไปด้วยนะคะ ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาค่ะ แวะมานะจ้าสุวรรณภูมิ101ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่ห้างไดมอนด์มันนี่เลยค่ะ มาจ้ะ ขอวางกล้องแล้วก็จะขอกราบสวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยนะคะ ขอบคุณนะคะ เจ้านายใจดีนะ ขออนุญาตส่งงานนะคะ ขออนุญาตเปิดค่าการมองเห็นไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ บอกว่ารักรักนะคะยามเช้าๆค่ะ ก็จะเปิดวิวในการทำความสะอาดนะคะ ขั้นแรกก็จะมีการกวาดบ้านก่อนนะคะ พอกวาดบ้านแล้วเราก็จะทำการถูบ้านนะคะ พอถูบ้านเสร็จนะคะ ถ้าเว้นว่างมีลูกค้ามา เราก็ไปให้บริการนะคะ ที่นี่จับจ่ายช็อปนะคะ เลือกได้ชุดไหนกระเป๋าเท่แบบใด เป็นสูทหรือว่าสูทที่ชอบแบบไหนเข้ากับเสื้อเทรนไหนเข้ากับบุคลิกเราหรือเปล่านะคะ ยินดีต้อนรับแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหนเท่ขนาดไหนมาเลยนะคะ มาเลยค่ะ มาจับจ่ายเลยนะคะ มาค่ะ ช่วงนี้ก็จะกวาดบ้านก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ก็จะกวาดบ้านไปนะคะ ในช่วงนี้ขอส่งงานนะคะ เป็นห้างร้านค้านะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ภายในอำเภอสุวรรณภูมิของเรานี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศร้อนนะวันนี้เนาะ ร้อนอยู่เนาะ บรรยากาศร้อนมาแล้วนะคะ ช่วง 2-3 วันที่แล้วก็เป็นพายุเข้านะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่แน่นะคะ อาจจะตกมาตอนเย็นๆนิดนึงนี่ก็อาจจะมีฝนเนาะ มีฝนมาก็ได้เนาะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูเข้าพายุเข้าอยู่นะคะ ขออนุญาตปิดพัดลมก่อนนะคะ ก็มีการเปิดพัดลมภายในร้านค้าเพื่อระบายอากาศนะคะ ก็จะเก็บกวาดนะคะ มาช่วยกันขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาช่วยในการดูแลร้านค้าด้วยกันนะคะ มาชมตรงนี้ก็เป็นวิว ไว้ให้ได้รับประทานหรือว่าเก็บของนะคะ เก็บของครัวนะคะ วิวด้านนี้มาไปด้านหน้าด้วยกันเลยค่ะ จ้าขออนุญาตหน้าสดเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นกวาดหน้าบ้านนะคะ เลือกช็อปได้เลยนะคะ มีหมวกนะคะ มีหมวกมีกระเป๋านะคะ เลือกเลยนะคะ มีเสื้อสูทด้วยนะคะ เลือกเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เลือกเลยค่ะ มาช็อปมาเลือกเลยนะคะ สินค้าหลากหลายค่ะ ก็จะเป็นหลุมอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องมาซ่อมหลุม ก็กวาดดินออกค่ะ มานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่ห้างร้างเลยค่ะ ก็จะมีเสียงโฆษณานะคะ ขออภัยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นมุมอีกด้านข้างนะคะ ด้านหลังของข้างหน้านะคะ ก็จะมีกิฟต์ช็อปมีหมวกนะคะ ชอบใบไหนก็หยิบเลยจ้ากวาดพื้นนะคะ กวาดผงดินผงเศษ เส้นผมร่วงมาอย่างนี้นะคะ เป็นพื้นที่ชาวนาเนาะ เป็นพื้นที่เกษตรกรกว้างขวางค่ะ ก็เป็นดินนะคะ ก็จะสามารถมีผงดินมานะคะ มาจากด้านนี้ก็เป็นมุมด้านหลังค่ะ ก็จะกวาดไปนะคะ ก็เลื่อนถังที่เป็นถังไอ้นี่อะค่ะ ถังของดอกไม้ต้นไม้นะคะ ก็เลื่อนออก แล้วก็เก็บกวาดนะคะ ตอนแรกอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เลื่อนมาด้านนี้นะคะ เพื่อทำความสะอาดดอกไม้สวยไหมคะ มาจ้ะ มาเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะ ข้างบนก็จะเป็น เสื้อสูทโชว์นะคะ มาจ้ะ ตัวนี้ก็ กวาดตามซอกนะคะ ด้านหลังก็จะมีพัดลมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกค้ายินดีเลยค่ะ เลือกได้ลองได้นะคะ เข้ามาเลือกมาลองเลยค่ะ มีห้องให้สวมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาลองมาสวมเลยนะคะ ถ้าเรากวาดทุกวันก็จะมีน้อยนะคะ เราก็จะไม่เหนื่อยมากนะคะ ก็ได้ผงขยะเยอะเนาะ ขนาดว่าไม่มีขยะนะคะ ก็มีเส้นผงหรือผงร่วงลงพื้นนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ มาจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็น ข้างหลังนะคะ ด้านหลังค่ะ ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องรองเสื้อผ้านะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็จะมีเสียงลูกค้านะคะ เดินผ่านเข้ามานะคะ ขออภัยนะคะ มีเสียงโฆษณาตามร้านค้าด้วยค่ะ ก็ค่อยๆกวาดไปจ้ะ เพื่อความสะอาดนะคะ ต้องกวาดไอ้นี่ก่อนหน่อยนะ เพราะว่ามันดินมีของดินเนาะ ข้างในก็จะเป็น ที่รองห้องรองเสื้อผ้าจ้ะ ขออนุญาตนะคะในการ ก่อน ก็เลือกเลยนะคะ ก็เลือกมีเสื้อสูทนะคะ ช่วงนี้ ล็อกนี้ก็เป็นเสื้อสูทค่ะ ก็กวาดออกมา กวาดออกนะคะ ได้ผงขยะเยอะอยู่เนาะ นึกว่าจะกวาดไม่ได้ มองดูเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่ว่า ความจริงเราได้เศษผงเยอะอยู่นะ ได้ครึ่งกระบะแล้วเนาะแป๊บเดียว เพราะว่าพื้นที่บ้านเราเป็นชนบทอยู่นะคะ เป็นเมืองเป็นอำเภอที่กำลังพัฒนาอยู่ ยินดีต้อนรับนะคะสุวรรณภูมิ101นะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะนะคะ ที่ห้างร้าน Diamond Money ค่ะ มานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชอบชุดไหนที่คิดว่าสวยหล่อเท่ก็มาที่นี่เลยนะคะ เสื้อสูทเราก็มีชุดเดทก็ประมาณนี้เลยนะคะ ชุดเดท ก็เป็นชุดที่ ผ้าทิ้งตัวนะคะ ยาวไปเลยนะคะ สั้นก็มีนะคะ เป็นใส่สบายนะคะ ทิ้งตัวลงไปเลยนะคะ ชุดที่สั้นก็มีนะคะ แบบทรงอื่นก็มีนะคะ เยอะแยะค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าพี่น้องผ่านมาก็ยินดีต้อนรับค่ะ เมื่อวานก็มาเยอะอยู่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าที่ผ่านมาจาก ที่อื่นมาทำภารกิจ ต่างๆนะคะ ที่เร่งรีบ มีญาติพี่น้องที่นี่แล้วก็ ต่างจังหวัดผ่านมาก็มา ไม่มีชุดใส่ไม่มีชุดสวม ก็ยินดีต้อนรับค่ะ ที่ร้าน Diamond Money เลยค่ะ มาช่วยกันเลือกนะคะ ว่ามางานอะไรเอ่ย มางานบุญงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชอะไรอย่างนี้ ก็มาเลือกชุดที่นี่ได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นงานขาวดำก็มีนะคะ ชุดที่นี่มีสวยงามเลิศหรูอลังการนะคะ มาเลือกมาช็อปนะคะ มีหลายดีม ยินดีต้อนรับนะคะ ด้านนี้ก็เป็นล็อกกลางนะคะ ก็จะมีชุดทำงานด้วยนะคะ ชุดทำงานเลือกใส่ตามที่ชอบเลยค่ะ สีสันมากมายนะคะ ตามที่ต้องการเลยนะคะ ยินดีต้อนรับให้คำแนะนำแล้วก็มาเลือกไปสวมไปลองไปใส่นะคะสำหรับคุณผู้หญิงก็เป็นชุดเดรสชุดกระโปรง แล้วก็มีเสื้อด้วยนะคะ เสื้อของเรามีเสื้อแขนสั้นแล้วก็เสื้อแขนยาวเป็น วัยรุ่นและแฟชั่นนะคะยินดีต้อนรับนะคะ มาจากด้านนี้เลยนะคะ เลือกเลยค่ะ และเลือกแวะชมก่อนได้นะคะ คุณลูกค้า เลือกแล้วชอบชุดไหนก็ลองเลยค่ะ ลองแล้วก็จับจ่ายได้เลยนะคะ จ่ายเป็นเงินสดก็ได้นะคะ พร้อมเพย์ก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่ห้างร้าน Diamond Money เลยค่ะ เจ้าหน้าที่พนักงานขายก็จะช่วย take care นะคะ หยิบจ่ายได้เลยค่ะ มานะคะ มาเลือกมาช็อปนะคะ ก็จะเป็น พื้นที่ที่เราอยู่ก็เป็นพื้นที่ แถบเกษตรกรอยู่นะคะ เป็นพื้นที่ชาวนายังเป็นพื้นดินอยู่นะคะ ด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็เป็นพื้นดินเหยียบย่ำดินมาแล้วก็ข้างในเราก็เป็นห้างปูนร้านค้านะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ช่วยกันดูแลรักษานะคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ มาเลือกนะคะ เลือกเลย อยากได้ชุดไหนก็หยิบเอาเลยค่ะ มาจากด้านนี้ก็จะเป็นล็อกประมาณว่าล็อกด้านหน้านะคะ เมื่อกี้วนมาจากด้านหลังนะคะ มาจากด้านหน้าแล้วก็วนไปด้านหลัง แล้วก็วนมาด้านหน้าอีก ด้านหนึ่งนะคะ ใช้เวลากวาด อยู่นะคะ ใช้เวลากวาดอยู่นะคะ ในช่วงที่เรากวาด ซอกอื่นเราก็จะขอช็อต พักไปก่อนนะคะ ช่วงที่แอบหน่อยนะคะ เราก็จะมาเอามุมที่โล่งๆแบบนี้ให้พี่น้องได้เลือกเสื้อผ้าด้วยนะคะ ได้มาชมด้วยนะคะ ว่าเสื้อผ้าเรามีหลากหลายสีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาเลือกมาช็อปนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาจ้ะเป็นช่วงเซลล์อยู่นะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นชุดชีฟองกระโปรงเดรสเราก็จะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ มีชื่อซื้อ2แถม1ก็มีนะคะ ชุดทำงาน ชุดวัยรุ่นนะคะ เป็นชุดที่ช่วงโปรโมชั่นอยู่นะคะ ช่วงนี้เป็นเสื้อก็โปรโมชั่นอยู่นะคะ เป็นเซลล์นะคะ นั่นราคาได้เลยนะคะ อยู่ประมาณนั้นนะคะ ชุดที่คัดเลือกคัดสรรออกมาก็มีการเซลล์ออกแต่ว่าเป็น สินค้าใหม่อยู่นะคะ บางทีก็ดึงป้ายนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็เลือกมาช็อปนะคะที่นี่นะ มีชุดมากมายหลากหลายนะคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ ชุดขาวดำก็มีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชุดที่เป็นแบบว่าสวยๆงามๆหรือจะเอาแบบแฟชั่นวัยรุ่นใหม่ก็เลือกเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ส่วนขออภัยค่ะ มาม่าก็ จะมีผ้า มีทั้งผ้าลูกไม้แล้วก็ผ้าชีฟองนะคะ มาเลือกนะคะ ขออนุญาตพากันไปถูค่ะ มาค่ะ เราจะมาถูนะคะ ใช้เวลาถูเยอะอยู่นะคะ ก็จะขออนุญาตพาไปถูพื้นก็อยู่พักนึงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็จะถูไปนะคะ ใช้น้ำแล้วก็ไม้ม็อบใส่น้ำนะคะ แล้วก็ปั่นๆนะคะ แล้วก็ถูไป โอ้โห ก็จะชนพื้นไปบ้างนะคะ มาไปด้านหลังเลยค่ะ จ้า นี่เป็นถูด้านหลังนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องนะคะ ช่วยกวาดบ้านถูบ้านจนเสร็จสำเร็จนะคะ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ดีใจนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขออนุญาตนะคะ เป็นไม้ม็อบนะคะ ไม้ม็อบในการถูพื้นนะคะ ก็จะเอาถังมาเตรียมแล้วก็ เอาผ้าจุ่มลงไปนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ว่า สบายๆทำงานไปด้วยก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ ก็จะขออนุญาตถูไปนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่มาส่งกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลานะคะ ก็จะทำวิวไปนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะขออนุญาต ทำงานนะคะทำงานนี่ก็คือห้องลองนะคะ ห้องลองห้องทดสอบ ห้องลำลองในการสวมเสื้อผ้าว่าใส่สวยใส่งามใส่เท่หรือเปล่านะคะมานะคะมาเรื่องมาช็อปมาชมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ออกกำลังกายไปบ้างนะคะ ช่วยทำความสะอาดร้านค้าด้วยเพื่อความสุขของเราแล้วก็สุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ บรรยากาศดีที่ไหนได้ก็มาเลย มาที่สุวรรณภูมิ101นะคะ บรรยากาศดีนะคะ เย็นชุ่มฉ่ำที่ห้างร้านค้าไดมอนด์มันนี่ค่ะ มาเรื่องมาช็อปนะคะ ดีใจที่สุดเลยพี่น้องพามา มาชมแล้วก็มาช็อปด้วยกันนะคะ ดีใจนะคะ ชาวนาก็ขออนุญาตส่งคลิปลงคลิปบันทึกเทปไว้นะคะ พี่น้องคิดว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ ในความอุปการะในความส่งกำลังใจให้ตลอดนะคะ ขออนุญาตทำงานต่อนะคะ สู้ๆค่ะทุกคนมีความสุขเดินทางปลอดภัยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าจ้า